ฟ้าวเฟี้ยว สุดสวิงริงโก้ พี่ชายของอิมเฟี้ยวฟ้าว โพสต์เดือดถึง2พิธีกรดัง มดดำคชาภาและหนุ่มกรรชัย กรณีวิจารณ์น้องสาวในรายการก่อนหน้านั้น ล่าสุดพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัย ขอฟาดกลับแบบไม่ยั้ง ผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ ชี้แจงเป็นข้อๆดังนี้ ข้อ 1 เรื่องเชิญไปออกรายการแล้วไม่ปกป้อง ความจริงก็คือ เหตุการณ์เกิดมาเมื่อหลายปีมากแล้ว ในรายการปากโป้ง ซึ่งตนรับหน้าที่พิธีกร พร้อมนุ้ยสุจิราและเชิญเฟี้ยวฟ้าวมาพูดคุย ซึ่งตอนนั้นมีกรณีปัญหากับแฟนเก่าที่ทำธุรกิจด้วยกัน ซึ่งในรายการเฟี้ยวฟ้าวหลุดปากไปว่าแฟนเก่าโกงตน ทำให้ครอบครัวของฝ่ายชายไม่พอใจและขู่ฟ้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มกรรชัย นุ้ยสุจิราที่ท้องแก่ รวมถึงตัวเฟี้ยวฟ้าว ตนจึงไปขอโทษฝ่ายชายและครอบครัว เพราะไม่อยากให้นุ้ยที่ท้องแก่ต้องอุ้มท้องขึ้นศาล พร้อมชี้แจงว่าทางรายการไม่ได้ตั้งใจ และเชื่อว่าเฟี้ยวฟ้าวก็ไม่ได้ตั้งใจเช่นกันซึ่งทางครอบครัวฝ่ายชายยอมถอนฟ้องตนกับนุ้ย แต่ไม่ยอมถอนฟ้องให้เฟี้ยวฟ้าวจนเรื่องถึงศาล 2. เรื่องภาพคล้ายพญานาคที่หาว่านำมาวิจารณ์สนุกสนานนั้น กรรชัยชี้แจงโดยเปิดเทปดังกล่าวให้ชมอีกครั้ง ยืนยันว่าไม่ได้หัวเราะวิจารณ์ แต่ตนแค่มองว่าภาพที่อ้างว่าเป็นเงาร่างพญานาคนั้น มันคือใบไม้แห้ง และดูคล้ายหัวหมูมากกว่า และมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ใช่ว่าคุณจะเชื่ออะไรจะไปบังคับให้คนอื่นเชื่อด้วยไม่ได้ ตนเองก็เชื่อเรื่องพญานาค เชื่อมานานมากแล้ว และอย่างปัจจุบันตนกราบไหว้นับถือพญาครุฑ ถ้าวันหนึ่งใครจะมองว่าคืออีกา ตนก็ไปห้ามไม่ได้เช่นกัน 3. เรื่องลอตเตอรี่ที่ตนพูดเพราะเห็นว่าอิมเป็นน้อง มันมีประเด็นครหาของสังคม จึงอยากให้อิมทำให้เคลียร์คนที่ติดตามอยู่จะได้ไม่เดือดร้อน หากเขาซื้อตามและไม่ถูก ยิ่งช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงอยู่ด้วย ตนขอท้าเลยให้ถ่ายภาพลอตเตอรี่ที่ซื้อโชว์ก่อนหวยออกสัก7งวด ถ้าถูกทุกงวดจริงๆ ตนจะยอมไปไหว้เลย ก่อนทิ้งท้าย ตนก็แค่ทำหน้าที่พิธีกรพร้อมยกตัวอย่าง สัมภาษณ์มาหมดแล้ว ทั้งมะตูมกะละแม แต่ทั้งสองคนก็ไม่เคยโกรธหรือมาว่าอะไร เพราะรู้ว่าบริบทของการทำงาน ส่วนกับพี่ชายอิมนั้น ก็ขอต่างคนต่างเดินไปละกัน และจะด่าก็ด่าตน อย่าเอาลูกสาวตนมาเกี่ยวด้วย และขอให้เรื่องจบที่ตรงนี้ อย่าให้ตนต้องขุด เพราะเดี๋ยวจะยาวมีหลายเรื่องที่ตนรู้ แต่ตนแค่ไม่พูดเท่านั้น